สวัสดีค่ะ nina เองนะคะ nina จาก ninabeautyworld ค่ะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ย nina มีเทคนิคพิเศษค่ะ ก็คือการกรีดอายไลเนอร์ทั้งหมด 5 แบบ 5 สไตล์นะคะ ให้เข้ากับการแต่งหน้าแต่ละแบบนะคะที่สาวๆชอบนะคะ ซึ่งอายไลเนอร์วันนี้ที่ nina จะใช้นะคะ ก็เป็นของ BSC ค่ะ ชื่อว่า BSC Long Lasting Eyeliner นะคะ ตัวนี้ซึ่งเป็นอายไลเนอร์หัวปากกานะคะ เป็นหัวปากกาแบบพู่กันนะคะ แล้วก็ตัวสีเนี่ยจะดำสนิทนะคะ แล้วก็ติดทนนานมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะทั้ง 5 ลุคที่น่าจะมาทำให้ดูนะคะ จากอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบใสๆเนาะ ค่อยๆ dramatic ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลุคอายไลเนอร์ลุคสุดท้ายขอบอกเลยว่าสาวๆคนไหนที่กำลังหาลุคไปปาร์ตี้ฮาโลวีนนะคะ สามารถนำลุคการกรีดอายไลเนอร์ลุคที่ 5 เนี่ยไปใช้ได้เลย เพราะจะเป็นลุคที่ dramatic สุดๆ รับรองว่าไม่น่ากลัวนะคะ แต่จะเป็นลุคฮาโลวีนที่สวยงาม แล้วก็ดูเฉิดฉายแน่นอนค่ะ งั้นเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ eyeliner ลุคแรกนะคะที่ nina จะมากรีดให้ดูนะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์ลุคธรรมชาตินะคะ nina จะกรีดให้ชิดขอบตาบนมากที่สุดนะคะ แล้วก็กรีดตามรูปตานะคะ ไม่ให้มีการตวัดเส้นนะคะ ลุคนี้นะคะที่สำคัญที่สุดนะคะ คือเราอย่าลืมกรีดตรง ข้างในขอบตาด้วยนะคะ เพื่อให้ลุคนี้เนี่ยดูสมจริงแล้วก็ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอายไลเนอร์ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ nina กรีดบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสามารถแต่งแค่นี้นะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะ มาถึงการกรีดตาลุคที่2นะคะ ซึ่งลุคที่2นี้นะคะ nina เชื่อว่าสาวๆ ยิ่งสาวไทยหลายๆท่านนะคะ น่าจะคุ้นเคยแล้วก็ทำกันบ่อยนะคะ นั่นก็คือกรีดตาแบบ cat eye นะคะ หรือว่าการตวัดหางนั่นเองนะคะ อย่างเดิมเลยเนาะ เราก็กรีดเหมือนเดิมนะคะ กรีดชิดขอบตาบนก่อนนะคะ พอเรากรีดชิดขอบตาเสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่จะทำนะคะ คือตวัดปลายโดยการวาดโครงก่อนค่ะ นี่คือตรงหางที่เราอยากให้มันไปถึงเนาะ พอเราถมเต็มเสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คือเราวาดขอบตาด้านในให้เต็มนะคะ ไม่ให้มีการเกิดขาวๆเกิดขึ้นนะคะ เหมือนเดิมเลย พลิกขอบตาขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วก็เติมช่องว่างให้เต็มค่ะ ไม่ให้เหลือขาวๆไว้เลย นี่นะคะ ก็เป็นลุค Cat Eye เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างนะคะ จะเห็นว่าลุคนี้นะคะ จะทำให้ตาดูเปรี้ยวดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ สำหรับสาวหวานคนไหนนะคะ ที่ต้องการเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ ให้เป็นสาวเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมจัดการกับ eyeliner ลุคนี้ได้เลยค่ะ มาถึงการวาดตาแบบที่3นะคะ ซึ่งการวาดตาแบบที่3นี้ nina เรียกว่า Droopy Eyes นะคะ หรือว่าการวาด eyeliner แบบตาตกเนาะ วิธีการวาดนะคะ คือเบสอันแรกเหมือนเดิมเดะเลยค่ะ เหมือนวิธีที่1นะคะ ก็คือการวาดตามขอบตาด้านบนนะคะ ให้ชิดมากที่สุด แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะ ปกติแล้วเราจะหยุดแค่ตรงนี้เนาะ หรือไม่เมื่อกี้เราก็ตวัดขึ้นเนาะ แต่อันนี้นะคะ เราวาดตามลูกตา เพราะว่าลูกตาเราเนี่ยมันลงมาอยู่แล้วเนาะ เราก็จะวาดตกลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้เส้นเดิมนะคะ ยาวออกมาค่ะ เห็นไหม ออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ถมนะคะ ตรงข้างล่างนะคะ เป็นเส้นตรงให้มันมาบรรจบกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการวาดอายไลเนอร์ลุค Droopy Eyes นะคะ หรือว่าการวาดอายไลเนอร์ให้ตาดูตกนะคะ ให้ดูตาขี้อ้อนนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าลุคนี้นะคะ จะมีการถมอายไลเนอร์บริเวณหางตานะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ สมมุติถ้าใครมีตรงนี้ค่ะ อาจจะไม่ตึงนะคะ เราอาจจะใช้นิ้วนะคะ ดึงนะคะ เพื่อเวลากรีดเนี่ย จะได้กรีดง่ายขึ้นนะคะ มาถึงการแต่งตาลุคที่ 4 นะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะจะบอกว่าคล้ายๆลุคที่ 2 ของเราคือ Cat Eye นะคะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มลูกเล่นนะคะ ในการกรีดอายไลเนอร์ให้เหมือนเป็นการกรีด 2 เส้นได้นะคะ วิธีการนะคะ เริ่มแรกก็คือวาดเหมือนการวาด Cat Eye แบบที่ 2 เลยค่ะ แล้วก็จะวาดอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เป็นเส้นใต้ Cat Eye ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมีอายไลเนอร์ที่เป็นปลาย 2 เส้นค่ะ นี่นะคะก็เป็นลุคตาลุคที่ 4 นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นอายไลเนอร์นะคะ ที่เหมือน Cat Eye แต่ว่านี่นะเพิ่มลูกเล่นด้วยการวาดอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เพื่อให้ตาดูคมเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ กับการกรีดอายไลเนอร์แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ เราก็มาถึงลุคตาลุคสุดท้ายนะคะ เป็นลุคที่ 5 นะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะนี่จะเรียกว่าตาเหี่ยวเนาะ ก็คือจะมีการเล่นตรงหัวตาด้วยนะคะ เป็นการจิกหัวตาลงมานะคะ แล้วก็ตรงหางเนี่ยนี่ก็จะสะบัดขึ้นไปคล้ายๆ Cat Eye แต่ว่าหนากว่านะคะ เริ่มแรกนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ base ของการกรีดอายไลเนอร์ในวิธีของ nina นะคะ คือกรีดชิดขอบตาบนให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็กรีดตามลูกตาค่ะ แล้วก็จะเริ่มตรงหางก่อนนะคะ นี่ก็จะสะบัดขึ้นไปค่ะ คราวนี้นะคะเราจะวาดหางให้ใหญ่มากขึ้นกว่าการทำ Cat Eye นะคะ ดังนั้นโครงของ nina นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วเราก็ถมให้เต็มค่ะ นั้น nina จะวาดเหมือนมุมสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ ตรงหัวตาเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ nina ก็จะเชื่อมต่อจุดค่ะ โดยการวาดเส้นขอบขนตาด้านล่างด้วยค่ะ คราวนี้นะคะลุคตาของเรานะคะก็จะดูเปรี้ยวดูเฉี่ยวแล้วก็ดูแบบ dramatic มากๆนะคะยิ่งโดยเฉพาะที่เราจิกหัวตานะคะลองสังเกตดูเนาะมันจะเป็นเส้นทะแยงมุมกันค่ะระหว่างตรงหัวตานะคะกับหางตานะคะก็จะเป็นลุคตาลุคที่5นะคะคือลุคที่ dramatic มากที่สุดอย่างที่น่าบอกนะว่าลุคนี้เนี่ยสามารถแต่งไปฮาโลวีนได้เลยนะคะเพราะว่าจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูเปลี่ยนดูไม่เหมือนเดิมนะคะดังนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ nina จะมา complete ลุคนี้ให้ดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากไปปาร์ตี้ฮาโลวีนนะคะอย่างแรกที่น่าจะทำนะคะคือการติดขนตาปลอมค่ะซึ่งขนตาปลอมที่น่าจะใช้นะคะจะเป็นแบบที่หนาและยาวกว่าปกติหน่อยเนาะเพราะว่าลุคนี้อย่างที่บอกว่าอยากให้ดู dramatic สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปฮาโลวีนนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อให้หน้าเราดูแบบแปลกมากยิ่งขึ้นนะคะแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะ nina ก็จะใช้ eyeliner ของ BSC ตัวนี้นะคะมาจุดเป็นไฝเล็กๆนะคะตรงใต้ตานะคะเพื่อให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะเริ่มกันเลยด้วยความที่เจ้าตัวหัวพู่กันตัวนี้นะคะแบบเรียวเล็กแหลมจริงๆนะคะดังนั้นเราสามารถ create อะไรก็ได้เลยค่ะแต่ nina จะ create เป็นจุดนะคะ มันเป็นไฝใต้ตานะไฝเสน่ห์ หลังจากนั้นค่ะเรามาปัดแก้มนะคะถึงแม้ว่าจะไปงานฮาโลวีนเนาะแต่เราก็ต้องสวยนะคือเราก็ยังคงความสวยเราจะไม่น่ากลัวนะคะแต่แค่เปลี่ยนลุคไปหน่อยนั้นเท่านั้นเองนะคะวันนี้นะคะแก้ม nina จะใช้ BSC Diva Absolute Blusher นะคะตัวนี้สีที่ nina จะใช้นะคะชื่อว่าสี F3 นะคะเป็นสีโทนส้มค่ะแล้วก็จะมีตัว glitter ด้วยนะคะ บริเวณที่ nina จะปัดนะคะคือ nina จะปัดตรงตั้งแต่บริเวณข้างแก้มนะคะ จนมาถึงหน้าแก้มเลยค่ะ อันนี้อาจจะปัดเยอะหน่อยได้นะให้ลุคมัน dramatic มากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากเราทาแก้มเรียบร้อยแล้วนะคะ nina ก็จะมาทาปากนะคะซึ่งวันนี้ลิปสติกที่ nina ใช้นะคะคือ BSC Bio Perfect Velvet Smooth Lip Color นะคะเป็น2สีค่ะสีแรกนะคะคือสี RN นะคะแล้วก็สีที่2คือสี VP ค่ะสีแรกนะคะเป็นสี RN ที่จะเป็นสีแดงเข้มๆหน่อยนะคะเราจะมาทาให้ทั่วริมฝีปากเลยค่ะ และเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นลุคแนวฮาโลวีนนิดนึงนะคะ nina ก็จะเพิ่มสีม่วงเข้าไปค่ะซึ่งสีนี้คือสี VP นะคะทาทับลงไปได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคนี้นะคะซึ่งก็คือลุคที่ nina แต่งเป็น eyeliner ให้ดูนะคะ เป็น eyeliner เลเวลสุดท้ายก็คือเลเวลที่ dramatic มากที่สุด แล้วนี้นะก็มาประยุกต์นะคะกับลุคที่สามารถแต่งไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนได้นะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งลุคอะไรนะคะ สามารถแต่งลุคนี้ได้เพื่อนๆถามว่านี่คือลุคอะไรนะคะ เราก็อาจจะพูดว่าเป็นมาดามใน Addams Family ก็ได้นะคะทำผม wet look นะ หรือไม่ก็แสกกลางนะคะ แล้วก็ปล่อยตรงๆยาวๆนะคะ โดยที่มี eyeliner จิกๆ แล้วก็ปากสีเข้มๆ อมม่วงดำประมาณนี้นะคะ ก็สามารถแต่งไปงานฮาโลวีนได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ